โอเคก็ผมกลับด้วย ONE KUNG นะครับ วันนี้ก็จะมา ดูใน
วันเดียวกันครับกับเมื่อกี้
โรงเรียนนะครับ
ตัดคลิปวิ่งหนีครูครับ
ตัด
ตัดคลิปวิ่ง ชิค
วิ่งวิ่ง วิ่ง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  โอเคครับ เมื่อกี้กล้องสั่น เมื่อกี้ ก็นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องน้ำ <laughs> ไอ้เหี้ย
มา
ไปดิครับไปดิไปดิไปดิมีคนมามีคนมา เฮ้ยเปิดประตูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย อัดคลิปจังหวัดคงสวัสดี
มาเดี๋ยวถือให้มา ปีนปีนเดี๋ยวมึงจะปีน
ปีนแม่มึงไง
เฮ้ยมีช่องอะไรวะ
ONE KUNG ไอ้สัตว์
ฮะ ไปมึงเดี๋ยวกูถือให้มึงจะทำอะไรเท่ๆแล้ว
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าไอ้เหี้ย
กูว่าเดี๋ยว